ตกผลึกประเทศไทย ความอ่อนแอของระบบราชการทำให้เราเสียเปรียบทางการค้าอย่างใหญ่หลวง ทำไมถึงพูดอย่างนี้ครับ มีเคสหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เป็นเคสของการค้าขายกับประเทศจีน เราเองประเทศไทยมี FTA กับจีนเนาะในการที่จะ Free Trade Agreement ต่างๆเนาะ ก็ไปทำ agreement กับเขาแล้วล่ะ แล้วก็เราก็มีความคาดหวังที่จะส่งสินค้าของเราออกไปให้เขา แต่เมื่อระบบระเบียบของเรามันอ่อนแอ การต่อรองของเรามันอ่อนแอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยกลับด้านกัน ผมจะเล่าเรื่องล้งจีนให้ฟัง ล้งจีนมาซื้อผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนในประเทศไทยที่ ภาคตะวันออก ก็เขาซื้อล้งเขาเป็นล้งใช่ไหมเขาก็มาเหมาสวนมาซื้อของซื้อทุเรียน แล้วก็เราเองก็อยากจะส่งออก กระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะส่งออก กระทรวงพาณิชย์เราก็เลยไป พาอินฟลูเอนเซอร์ของจีน หรือว่าไลฟ์สดขายทุเรียนในจีนไป ก็ตั้งกล้องไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มจีนออกไปถึงคนจีน แล้วก็ขายของได้เยอะแยะเลย ได้หลายล้านเลย วันหนึ่ง คนไทยก็ดีใจ กระทรวงพาณิชย์ก็ดีใจ มียอดส่งออกเยอะแยะมากมาย แต่รู้ไหมครับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ ข้อที่หนึ่งก็คือเขาซื้อทุเรียนเราอะเหมาสวนเราอะ ราคา 50-60 บาทต่อกิโล เราซื้อในประเทศเท่าไหร่นะ100ใช่ไหม100 120ใช่ไหมคนบริโภคบางคนซื้อ140ใช่ไหมแต่เราขายเหมาไป50-60 บาทต่อกิโล ขายเหมาไปส่งออกไปจีนเขาไปบวกราคาเป็น200 บาทต่อกิโล แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราก็ไม่มีสิทธิ์เลย ที่จะขายของได้เองในประเทศจีน เพราะอะไร เพราะเขามีการ barrier อันหนึ่งคือกำแพงอันหนึ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มของเขาอะ เราไม่สามารถที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มของเขาในการขายของในจีนออนไลน์ต่างๆไอ้เถาเป่าอะไรพวกนี้เราไม่มีใครทำได้เพราะว่าเขาบล็อกคนข้างนอกไม่ให้สามารถเข้าไปได้ เราก็เลย โอ้ไม่รู้อะเราอยากได้เลขตัวเลขส่งออกข้าราชการก็เลยไปเกณฑ์เอานักไลฟ์สดมาแล้วก็มาไลฟ์สดแล้วก็ขายของออกไปแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้วก็ดีใจ แต่ความเสียหายนั้นมันใหญ่หลวงกว่านั้นมากๆคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราต้องพึ่งพาคนอื่นหายใจตลอดไป ถ้าเรายังเป็นแบบนี้ วันหนึ่ง ถ้าเขาไม่ซื้อของเรา วันหนึ่งเขาไม่มาไลฟ์ขายของให้เรา สิ่งหนึ่งที่เราจะโดนแน่ๆเลยคือเราไม่มีโอกาสเลยนะ ที่จะส่งของไปให้เขาได้ แต่ทางกลับกันนะประเทศจีนเนี่ย มีแอปอะไรรู้ไหมเทมูใช่ไหม ที่ส่งของจากจีนมาขายเมืองไทย มีการยิงโฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะเลยในประเทศไทย แล้วคนไทยก็ซื้อของตรงจากเขาได้ เห็นอะไรไหมครับแต่เราไม่มีกำแพงเนาะเราไม่มีกำแพงอะไรเลยนะเรื่องพวกนี้เขาก็ขายของเรายิงโฆษณามายิงโฆษณามาคนไทยอยากได้อะไรโต๊ะเตียงโต๊ะตู้เตียงทุกอย่างเครื่องมือเครื่องช่างอะไรทุกอย่างขายได้หมดเลย ก็ยิง ad เราก็ซื้อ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 แต่เราไม่มีกำแพงอะไรที่กั้นเขาได้เลยแต่กลับกันกำแพงเขาสูงมากเลยโดยการที่เขามีกำแพงอันหนึ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งในแพลตฟอร์มเขาได้ในการค้าขายออนไลน์เขาได้ และนี่แหละครับ คือความน่ากลัวความโหดร้ายของการค้าขายกับประเทศจีน ซึ่งผมก็อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย เราจะปล่อยให้สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อไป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 โดยเราต้องยืมจมูกเขาหายใจหรือ ยืมคนเข้ามาไลฟ์สดแต่จริงๆผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยไม่ใช่เหรอ แล้วข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เอาคณะไลฟ์สดมานั่งขายไลฟ์สดขายของออกไปเนี่ยไม่ผิดกฎหมายเหรอวะ กฎหมายแรงงานนะอาชีพสงวนนะไม่ผิดเหรองง ก็ เอาเป็นว่าเป็นการ ให้ความคิดเห็นไว้ก็แล้วกันว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ในการที่เราเปิดโอกาสหรือเปิดประตูอ้าซ่าซะขนาดนี้แต่เขาอะปิดประตูเหลือนิดเดียว แล้วก็ปิดประตูนั่นแหละมันมีการเก็บค่าผ่านทางเก็บค่าผ่านแดนเก็บค่าขายของโคตรแพงเราขาย60เขาไปขาย200เนี่ยครับ คือความโหดร้ายของการค้าขายกับประเทศจีน ฟังแล้วโปรดพิจารณานะครับว่าเราจะต้องนำเสนอหรือว่าทำอย่างไรต่อไปกับการค้าขายแบบนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย